หลาย ๆ ท่านนะคะมาเรียนพระคัมภีร์ที่นี่เป็นนักศึกษาที่นี่นะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ทักทายกันนะให้มีโอกาสเดินทักทายสวัสดีซึ่งกันและกันดีไหมคะ
Amen.
ไม่อยู่กับที่นะแต่อยากให้ทุกคนได้ทักทายซึ่งกันและกันนะเราจะร้องเพลงให้ทุกคนลุกขึ้นด้วยกันก่อนค่ะ แล้วเราจะร้องเพลงเราเป็นหนึ่งนะคะให้เดินทักทายสวัสดีซึ่งกันและกันเอเมน
Amen.
คนไหนยังอยู่กับที่เดี๋ยวจะจับมาให้อยู่ข้างหน้าเอเมนเอเมนโอเคเราจะร้องเพลงนี้นะคะแล้วให้เชิญแต่เราแต่ละคนที่ทักทายซึ่งกันและกันเนาะ
Okay.
ให้เราไปด้วยกันนะคะไป สวัสดีสวัสดีซึ่งกันนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ
เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
สวัสดีค่ะ
เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผู้ รักพระองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
ให้เราทักทายซึ่งกันและกัน
ขอให้เรารวมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า
เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ วิญญาณจิตเราผู้รักพระองค์พระวิญญาณเราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
ขอให้เรา
ขอให้เราร่วมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า
ให้เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ ขอให้เราร่วมร้องเพลงสรรเสริญ เปิดดวงใจรับความรักพระเจ้า
ให้เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
ให้เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์
ให้เราจับมือกัน
ให้เราจับมือกันและประกาศ ให้โลกรู้เราเป็นหนึ่งในความรักพระคริสต์ ฮาเลลูยา โอเคขอเชิญทุกคนนั่งลงก่อนนะครับ ของพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นะครับที่เราสามารถที่จะมาร่วมกันนมัสการพระเจ้าได้นะครับแล้วก็ทางคริสตจักร JA นะครับขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การนมัสการพระเจ้านะครับวันนี้ก็เราก็มีนักศึกษาเนาะที่กำลังเรียนในศูนย์อบรม Christ Thailand Mission นะครับวันนี้เป็นอาทิตย์แรกที่เขามาร่วมกับเราในการนมัสการขอเชิญนักศึกษาทุกคนยืนขึ้นหน่อยนะครับ ยืนขึ้นหน่อยเราผมต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับ เชิญนั่งลงได้นะครับของพระเจ้านะครับที่วันนี้เราก็มีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นฮาเลลูยา ในสวรรค์นะครับผมได้อ่านในพระธรรมวิวรณ์จะมีคนมาจากทุกเผ่าทุกภาษานะครับไม่ว่าเราจะมาจากที่ไหน ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือเราทุกคนรักพระเยซูคริสต์และเรามาที่นี่เพื่อที่จะ ยกชูพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าในท่ามกลางเราทั้งหลายอาเมนไหมครับดังนั้นในเช้าวันนี้ในการที่เรานั้นจะนมัสการพระเจ้าให้เราเปิดใจต่อพระองค์อย่างเต็มที่และเป็นวันที่เราจะยกย่องพระเยซูคริสต์เจ้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นแล้วก็ผมเชื่อวันนี้พระองค์ก็จะทำงานในสถานที่แห่งนี้อย่างมากมายด้วยฮาเลลูยานะเราเปิดใจต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ให้เราทั้งหลายรับในสิ่งที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับเราและในขณะเดียวกันให้เราให้สิ่งที่ดีที่สุดที่เรามีให้กับพระองค์ก็คือเสียงเพลงแห่งการนมัสการเราจะให้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นฮาเลลูยา ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าเราทุกคนยืนขึ้นด้วยกันนะครับและให้เราอธิษฐานร่วมกันก่อนนะครับออกเสียงของเราต่อพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกัน
ฮาเลลูยา
พระเจ้าพระบิดาเราอธิษฐานในเช้าวันนี้พระองค์ขอบคุณพระองค์ ที่วันนี้เป็นวันที่เราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าร่วมกันได้ลูกอธิษฐานแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ในท่ามกลางเราทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอบรรยากาศนี้เป็นบรรยากาศที่เราจะเห็นถึงการทรงสถิตของพระเจ้าเห็นถึงการเคลื่อนไหวของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในท่ามกลางเราทั้งหลายในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะขอให้คริสตจักรนี้เต็มล้นไปด้วยพระสิริของพระเจ้าและเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่จะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงเจิมสถานที่แห่งนี้พระองค์เจ้าค่ะให้พระวิญญาณของพระองค์ทำงานในจิตใจของเรานำเราไปสู่พระบัลลังก์แห่งการสรรเสริญและการนมัสการพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราขอมอบการนมัสการของเราต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ฮาเลลูยา
อาเมน
เราจะนมัสการพระเจ้าเราจะยกย่องพระนามของพระเยซูด้วยสุดใจของเราฮาเลลูยา เราปรบมือด้วยฮาเลลูยา ข้ายกเสียงขึ้น
ข้ายกเสียงขึ้น
โดย
โดยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น โดยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็มโดยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง
ร้องว่าฮาเลลูยา
ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม
ข้ายกเสียงขึ้น
ข้ายกเสียงขึ้น โดยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น โดยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็ม โดยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม
ร้องว่าฮาเลลูยา
ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม
จงสรรเสริญ
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นโดยฝีพระหัตถ์ พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ
ทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่
ของพระ
ของพระ องค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
จงสรรเสริญ
จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดเปล่งเสียงโห่ร้องถวาย
จง
จงเข้าไปในพระวิหารและนมัสการพระองค์ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นด้วยฝีพระหัตถ์
และ
พระนามพระองค์ยิ่งใหญ่สมควรสรรเสริญ
ทุกสิ่ง
ให้ทุกสิ่งที่อยู่ใต้ฟ้า จงสรรเสริญพระนามพระองค์ ยกย่องความยิ่งใหญ่ของพระองค์ร่วมกัน ร้องเพลงและเต้นรำถวายสรรเสริญพระนามเกรียงไกร ทุกทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า
เชิญมารื่นเริง
เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ได้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาโดยเพลงสดุดี ถวายสรรเสริญพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้
เราจึงรื่นเริง
เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์
เชิญมารื่นเริง
เชิญมารื่นเริงยินดี ฉลองพระเยซูด้วยความยินดี องค์พระเยซูผู้ได้ทรงรักเรา ประทานชีวิต เราจึงเปล่งเสียงยินดี ต่อองค์ราชาโดยเพลงสดุดี ถวายสรรเสริญพระผู้ทรงแสนดี นมัสการวันนี้ เราจึง
เรายินดี แสนยินดีแสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดีเราจึง เรายินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์เราจึงรื่นเริงยินดี แสนยินดี แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์แสนชื่นชมยินดี แสนชื่นชมยินดี ต่อพระองค์ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในตอนเช้าวันนี้ฮาเลลูยาที่เราจะนมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าเรายกย่องพระนามของพระองค์ฮาเลลูยา ยกย่องพระนามของพระเยซูในที่สูงสุดฮาเลลูยา และเรามีหัวใจที่เราจะนมัสการพระองค์ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา ให้พระเยซูเป็นผู้ที่เข้ามาในหัวใจของเราในตอนเช้าวันนี้ฮาเลลูยา ฮาเลลูยานมัสการเป็นบัลลังก์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ นมัสการ เป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการ เป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการเป็นบัลลังก์พระองค์ฉันพระเยซูประจำที่นมัสการเป็นบัลลังก์นมัสการเป็นบัลลังก์พระ นมัสการ เป็นบัลลังก์นมัสการ เป็นบัลลังก์พระองค์ฉันพระเยซูประจำที่พระเยซูเราน้อมรับฮาเลลูยา พระเยซู เราน้อมรับพระองค์ ประกาศพระองค์เป็นราชา สถิตที่นี้ฮาเลลูยา อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการ นมัสการเป็นบัลลังก์พระ นมัสการ นมัสการ เป็นบัลลังก์พระองค์ นมัสการ เป็นบัลลังก์พระองค์เชิญพระเยซูประจำที่นี้ พระเยซูเราน้อมรับอีกครั้งฮาเลลูยา โอ้พระเยซู เราน้อมรับพระ ประกาศพระองค์ฮาเลลูยา ราชา สถิตที่นี้ อยู่ท่ามกลางพวกเรา เรายกพระองค์นมัสการ นมัสการ นมัสการ เป็นบัลลังก์โอ้นมัสกา
นมัสการ
ร เป็นบัลลั
เป็นบัลลังก์พระองค์
งก์ นมัสกา
นมัสการ
ร เป็นบัลลังก์พระองค์
บัลลั งก์พระองค์
เชิญพระเยซูประจำที่
พระเย ซู ประทาน ที่นี้
อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดใด ข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่ จากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์อยากจะพบพระองค์ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงในที่พระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆ ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระข้าจะรักและบูชา ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์ ฮาเลลูยาให้เราสรรเสริญพระเจ้าโดยสุดตัวของเราฮาเลลูยา
โอ้พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญนมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเราอยู่ที่นี่ต่อพระพักตร์พระองค์
โอ้ฮาเลลูยา โอ้สรรเสริญพระนามของพระองค์เรายกย่องพระนามของพระองค์
พระเจ้าเรานมัสการพระองค์ขอพระเจ้าจะทรงรักษาความ
ฮาเลลูยา
จิตใจของทุกคนในวันนี้
ฮาเลลูยา
ขอ
อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ต่อไปฮาเลลูยา
พระเจ้ารักษาพระพระเจ้า สิ่ง
โอ้ฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ฮาเลลูยา
ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไปไกลห่าง จากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท เพราะข้าจะรักและบูชาอีกครั้งด้วยหัวใจของเรา ข้าจะรักและบูชานมัสการ นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่าง จากพระพักตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระ อยู่ตรงนี้ฮาเลลูยา อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ฮาเลลูยา ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ วันเดียว ดีกว่าภาวนาที่อื่นใด เพราะต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ มีแต่เสรีภาพมีแต่ความสุขใจความอิ่มใจในพระองค์ฮาเลลูยา ให้เรากระจงแก่ใจสงบใจกันสักครู่ รอพระวิญญาณของพระเจ้านำ ถ้อยคำของพระองค์มาถึงในที่ประชุม เราสามารถที่จะพูดออกมาได้ ในเวลานี้ โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ว่าบรรดาผู้ ทำงานเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา เราจะให้ท่านทั้งหลาย หายเหนื่อย และเป็นสุข ในที่ผ่านมาเราอาจจะเจอหลายอย่างในชีวิตของเรา ในประจำวัน ไม่ว่าความทุกข์ใจใน ด้านต่างๆ ที่เราเผชิญในโลกนี้ พระเยซูตรัสว่าให้เรามาหาพระองค์ พระองค์จะช่วยเรา เพราะพระเจ้าคำของพระองค์ได้กล่าวว่า ความช่วยเหลือนั้น มาจากพระองค์ พระองค์สามารถช่วยเราได้ พระนามหนึ่งของพระองค์คือพระผู้ช่วย ให้เรามาหาพระองค์ และเราจะไม่ผิดหวังเพราะพระองค์มีฤทธิ์ทรงพระชนอยู่ สามารถช่วยเราได้ ฮาเลลูยา เราจะนมัสการพระองค์ต่อไป ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ เรา
กราบนมัสการ
คุกเข่าต่อ
คุกเข่าต่อพระบาท
องค์ผู้ทรง
ราศี เราพบพระองค์ เราพบพระองค์
การนมัสการ
เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์เราพบพระองค์
ไม่มีสิ่ง และ
ไม่มีสิ่งใดล้ำค่าเกินกว่า
ได้
ที่ได้เข้ามา นอนวันทา สรรเสริญต่อพระบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริทรง เราได้พระคุณชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญ
เรากราบนมัสการ
เรา กราบนมัส การคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระองค์
เรากราบนมัสการอีกครั้งหนึ่งฮาเลลูยา
เรา กราบนมัสการคุกเข่าต่อพระบาท องค์ผู้ทรงราศีเราพบพระองค์ เราพบพระองค์
ไม่มีสิ่งฮาเลลูยาและ
ไม่มีสิ่ง ใดล้ำค่าเกินกว่า ที่ได้เข้ามา นอนวันทา สรรเสริญต่อหน้าบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริทรง เราได้พระคุณชีวิต เราขออยู่
สรรเสริญไม่มีสิ่งฮาเลลูยาไม่มีสิ่ง ในล้ำค่าเกินกว่า ที่ได้เข้ามาในวันทาสรรเสริญต่อพระบัลลังก์ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรง เราได้พระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญแสนประเสริฐ แสนประเสริฐที่พระสิริ ทรงเราได้พระคุณชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญชีวิต ชีวิต เราขออยู่เพื่อสรรเสริญชีวิต ชีวิตเราขออยู่เพื่อสรรเสริญ โอ้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ที่ชีวิตของเราพระองค์ทรงไถ่มาแล้ว เราได้เป็นของพระองค์ ของพระชีวิตที่เหลือนี้ ที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะสรรเสริญและยกย่อพระนามของพระองค์ พระองค์พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราในตอนเช้านี้ อวยพรพระเจ้าคำของพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระเจ้านำพระคำของพระเจ้ามาถึงเรา และเราจะรับพระคำของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา ฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
Amen. Amen.